โอ้
ยำเบิ่ง
สั่งกันออเดอร์ออเดอร์มาแซ่บๆจากอันมาจากอันแน่ๆมาล่ะสาวสี เร็วๆ
ออเดอร์บ่
เออออเดอร์ออเดอร์แบบว่าแซ่บ
กับกรุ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 บเนาะเวลายำ
ๆอืม
ก็สั่นเอา ขั่วบะขามจ้ะขั่วในบะขาม ใส่เกลือน้ำเด้อหยุมหนึ่ง นั่นละอย่าทาโดน
เอาเข้มหลายแม่นบ่
หัวได้อีขาม
อืมออเดอร์ไหมยำกรุบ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 ไหม
โอ้ไผมันสิเป็นบ้ามาเที่ยวแบบ
ใส่เกลือหยิบมือหนึ่งเด้อ
ไผมันสิเป็นบ้ามาเที่ยวจังซี่แล้วสั่งขวดไอ้ขามมากิน
เป็นเนื้อยำกรุบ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 
โอ้หามึงเอ้ยกรุบกรุบกูแต่ว่ามันหมูกรอบ
เอาซ้ำไหนละไอ้ ไอ้มาแล้ว มามาดิ
แม่สั่งขวดไอ้ขามอีหลีนี่
เออ
โอ้
ยำเบิ้งมันเป็นกรุบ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 เลย
ว้าวิวดีจังเลย
แซ่บปะ มันก็สินัวเลยเพราะว่าใส่เกลือ
โอ้หามึงเอ้ย